วันนี้เป็นเวิร์กช็อปอะไรคะป้า
เป็นน้ำหมักไล่แมลงค่ะ
น้ำหมักไล่ไล่แมลงจากป้าอะไรคะ ป้าอะไรคะ
ป้าบัวทองค่ะ
ป้าบัวทองนะคะจากแก่นมะกรูดเนาะ
ค่ะ
ป้าอยู่ที่ไหน อ๋อ อยู่ผู้บอนนะ
บอนค่ะ
อยู่ผู้บอนนะคะ เป็นสูตรที่ป้าทำแล้วก็ใช้ประจำ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ก็มีเหล้าขาวน้ำส้มสายชู
อ่า
แล้วก็ยาสูบค่ะ
แล้วก็ยาสูบและอันนี้อ่ะ
แล้วก็ แล้วก็น้ำยาล้างจานเนี่ยเราจะใช้ตอนที่เราใช้อ่ะ
น้ำยา อ๋อ ตอนที่เราจะฉีดพ่น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ อันนี้ใช้กับอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ อันนี้ถ้าแมลงทั่วไปก็ใช้ไล่ได้แต่มันไม่ตายค่ะ
อ่า เราไม่ทำบาป
แต่ถ้า แต่ถ้าเพลี้ยนะถ้ามันมีเยอะๆนี่ตัวต่อตัวไปเลย
อ่า ตายไงไง
ตายใช่ ถ้าว่ามันเกาะตรงไหนเยอะๆเนี่ยเราฉีกเน้นแต่ตรงนั้นเลยค่ะ
ฉีดอย่างนี้ อ๋อเน้นไปที่ตัวที่เพี้ย
ค่ะ
เพี้ยเป็นพวกเพี้ยอะไรคะป้า
ถ้าว่าจะได้ผลดีก็คือเพลี้ยอ่อนนะคะ
เพี้ยอ่อนเพี้ยอ่อนที่มันชอบอยู่ใต้ใบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ตัวสีเขียวๆ
ค่ะ เพลี้ยแป้งก็ใช้ได้เหมือนกันแต่แต่เราต้องจี้ตัวมัน
อ่า เพี้ยแป้ง อ๋อ ไปจี้ที่ตัวมัน
เออ
เพราะมันจะมีแป้งหุ้มอยู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะตัว
แต่
ตัวยาสูบมันจะไปช่วยทำอะไรอะคะป้า
มันก็ช่วยทำให้เหม็นนะคะมันถูไปค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ใช้กับพืชได้ทุกชนิด
ได้ทุกชนิดเลยค่ะ
อ่า ช่วงได้ทุกฤดูด้วยไหมคะ
ทุกฤดูค่ะ
ฤดูทุกฤดูใช้ได้หมดเลย
ค่ะค่ะ
อ่ะ ค่ะ ทำยากไหมคะ
ทำไม่ยากเลยค่ะ
ทำไม่ยากนะ อ่ะ เรามาเริ่มทำดีไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่า เริ่มจาก
เริ่มจากเอาเหล้าขาวเอาเอายาสูบใส่ก่อนค่ะ
เอายาสูบใส่ก่อน
ค่ะ
ใช้เยอะไหมคะ
ก็ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งอันนี้ค่ะประมาณประมาณสักสามขีด
อันนี้ประมาณ สามขีดนะคะ
ได้ ค่ะ
ใช้ยาสูบประมาณสามขีด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ใส่โหลไปเลย
ใส่โหลไปเลยค่ะ
ใช้โหลพลาสติก
ค่ะ
ได้เลยเนาะ
ได้ค่ะ
สามขีดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วย
ต่อด้วยเหล้าขาว
เหล้าขาว ข้างหลังเวทีบอกอย่าใส่หมดนะคะ เดี๋ยวไว้เหลือไว้ให้นักดนตรีด้วย
ที่จริงนี้ใส่หมดนี่แหละ เพราะว่าจะได้ใช้หลายครั้ง
ค่ะ ใส่หมดเลยค่ะ
ค่ะ
ใส่หมด อันนี้ขวดกี่ มิลลิลิตร คะเนี่ย ขวดเล็ก
ไม่รู้จัก เอ็ม แอล เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวหนูดูให้ เดี๋ยวหนูดูให้ อ่า อันนี้ สามร้อยสาม ศูนย์จุดสามสาม ลิตร นะคะ
ค่ะ
ประมาณ สามร้อย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตามด้วย
ก็ น้ำส้มสายชูค่ะ
น้ำส้มสายชูนั่น อ่ะ
เอาออกได้ปะเนี่ย
ขอมีดเลยค่ะ ได้ไหม ลูกไปเอามีดมาหน่อย อ่ะ
ธรรมดา
เราแล้วน้ำส้มสายชูใส่เยอะไหมคะ
ธรรมดานี่จะใส่ต้องใส่เท่าๆกันค่ะ
อ๋อตวงอ่ะตวงเดี๋ยวเรามาตวงนะคะ
ค่ะ มันมันก็ไม่ได้มีสูตรตายตัวหรอก
อ่าค่ะ ก็คือเหล้าขาวหนึ่งส่วน
ค่ะ
แล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนนะคะ
ค่ะ
ใช้ยาสูบสามขีดค่ะ
ค่ะ
อืม รับรองฉุน
ฉุนแน่นอน
ฉุนแน่นอนค่ะ
ขนาดบางทีใช้เองนี่ยังเวียนหัว
ยัง ยังมึนหัว ไม่อย่านับแต่แมลงเลยเนาะ
ค่ะ
คนฉีดยังมึนหัวเลยนะคะ อ่า แล้วพวกหนอนก็สามารถไล่ได้
ไล่ได้ค่ะ
อ่า พวกหนอนก็ไล่ได้นะคะ
ค่ะ
เพี้ย เพี้ยแป้ง
เห็น
เพี้ยไฟ
ค่ะเห็นตัวมันนะฉีดใส่มันนะหนอนนะดิ้นกัน
เพี้ยอ่อน อ๋อ มันคงแสบเนาะ
ค่ะ
อ่าจ้ะอ่า มีดเรามาแล้วค่ะ อ่า เราตวงก่อนนะคะ ตวงให้เท่าเท่ากันค่ะ น้ำส้มก็หาไม่ยากนะคะ
ไม่ยากหรอก
เหล้าขาวก็ไม่ยากใช่ไหมคะ <laughs> ตามร้านค้าทั่วไปในหมู่บ้าน
เมื่อกี้ในขนาดนี้เนาะใช่ปะ
จะประมาณนี้ค่ะ อ่า ใส่ไปได้เลย
ได้เลย
ค่ะ อ้าวแล้วมันไม่ท่วมอะคะ ไม่ต้องท่วมต้องใส่น้ำไปไหม
ใส่น้ำไปอีกหน่อยนึงก็ได้ถ้าว่ามันไม่ท่วมอะแต่แต่เราก็กลัวเดี๋ยวยาสูบเดี๋ยวมันก็จะยุบค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องไม่ต้อง เพราะว่าเดี๋ยวยาสูบก็จะซับซับน้ำแล้วมันก็จะซึมไปเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วหมักนานแค่ไหนคะตัวนี้
หมักไว้อย่างน้อยคืนหนึ่งค่ะ
หนึ่งคืน
ค่ะหนึ่งคืน
ค่ะ หนึ่งคืนแล้วก็สามารถใช้ได้เลย
ใช้ได้เลย
อ่า
ถ้า
แล้วจ๋าจ๋า
ถ้าเราใส่ในป๊อกกี้ก็คือใส่ประมาณสามช้อนอ่ะ
สามช้อนโต๊ะ
ค่ะ
ผสมน้ำไหมคะ
ผสมน้ำค่ะ
สามช้อนโต๊ะกับน้ำประมาณลิตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อ่า
เต็มป๊อกกี้นั่นแหละ
เต็มฟอกกี้ก็สามารถใช้ได้เลย แล้ว
ถ้าว่า
จ๋าจ๋า
ถ้าว่าถังฉีกถังโยกนี่
ค่ะ
ถังแบกหลังนี่ก็คือประมาณใส่ประมาณแก้วหนึ่งอะ
ยี่สิบลิตร หนึ่งแก้ว
ค่ะ
ค่ะ ประมาณหนึ่งแก้วเนาะ
ค่ะแล้วก็ตามด้วยอันนี้
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานถ้าป๊อกกี้ก็ใส่ประมาณช้อนชาหนึ่ง
อ่า ประมาณหนึ่งช้อนชา
ถ้าว่าถังแบกหลังก็ประมาณสัก สามช้อนอะ
อ่า ค่ะ แล้วแล้วเนี่ยเรา
สามช้อนโต๊ะอะค่ะ
สามช้อนโต๊ะค่ะ ผสม
ค่ะ
เราต้องตีให้มันเป็นฟองด้วยไหมคะ
ไม่ต้องตีคือเคล้าให้มันเข้ากันก็พอ
ให้มันเข้ากัน โอเค ตัวไอ้ที่เราหมักไว้อะค่ะพวกสมมุติว่าพรุ่งนี้เราใช้ได้ หนึ่งช้อนแล้วเราเหลือเอาไว้เนี่ยค่ะ ใช้ได้นานแค่ไหนคะ
ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ
ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ
ค่ะ
กรองต้องกรองด้วยไหมคะเวลาไป
ต้องกรองค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่กรองมันจะไปอุดตันหัวมัน
อ๋อหัวฉีดมันจะไปอุดตันเวลาใช้คือเราควรต้องกรอง
ค่ะ
เสร็จแล้วแค่นี้
เสร็จแล้ว
ง่าย
ง่ายมาก
เออง่ายมากนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วเวลาฉีดป้าทองฉีดตอนช่วงไหน
ฉีดตอนช่วงเย็นนี่จะดีค่ะ
จะต้องฉีดช่วงเย็นถึงจะดีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วฉีดฉีดกับใบไม้นี่เขาฉีดตรงๆไปเลยหรือว่าต้องมีเทคนิคการฉีดไหม
ใส่ไปทั่วๆนั่นแหละ ถ้าว่ามันมีนั่นก็ต้องเน้นตรงนั้นหน่อยหนึ่ง ถ้ามีเพลี้ยตรงไหนเราก็ต้องเน้นตรงเพลี้ยหน่อยหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้ามีสังเกตมีเพลี้ยเกาะตรงไหนก็ให้เน้นจุดนั้น
ค่ะ
ค่ะแต่ถ้าฉีดป้องกันก็ฉีดให้ทั่วๆได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
หมดเบิดมันก็มีเหมือนกันนะ
อ่าใช้กับพวกมดได้
ค่ะได้ค่ะ
อ่าค่ะแล้วฉีดบ่อยขนาดไหนคะ
ถ้ามันนั่นก็
ระบาดเยอะ
สามเอ่อสามวันเอยฉีดซ้ำกันสามวันอ่ะสามครั้งอ่ะ
อ่า สามสามวันก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง
อืม ไม่ใช่ฉีดวันนี้ฉีดพรุ่งนี้ฉีดมะรืนฉีด
อ่ะฉีดต่อกันเลย
ใช่มันจะได้ตายเลยค่ะ
สามวันโอ้โหคือฉีดทุกวันต่อเนื่องสามวัน
ค่ะ
อ่าแล้วถ้าแบบเราป้องกันนะป้องกันแบบไม่เห็นตัวหรอกแต่อยากจะฉีดป้องกันไว้
มันก็ไล่แมลงอย่างอื่นได้เพราะว่ามันเหม็น
อ่า ค่ะความถี่ความถี่ในการฉีดอาทิตย์หนึ่งหรือว่า
ใช่ใช่อาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ
ได้เหมือนเนาะ อาทิตย์หนึ่งครึ่งเดือนก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
อ่าโอเคค่ะมีเพิ่มเติมไหมคะมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในการหมักโอเค
ไม่มี ไม่มีแล้ว
ค่ะก็ไปลองทำใช้กันดูนะคะเพราะว่า
ใช่ลองลองใช้กันดู
อุปกรณ์ก็ไม่ยาก
ไม่ยากค่ะ
นะคะของก็หาได้ง่ายนะคะมีแค่ยาสูบ
ค่ะ ค่ะ
มีแค่เหล้าขาวแล้วก็น้ำส้ม
น้ำส้มสายชูแล้วก็
อ่าน้ำส้มใส่
น้ำยาล้างจานใส่ตอนที่เราจะใช้
ต่อใช้แค่นั้นเอง
เขาบอกว่าถ้าว่ายายาสูบนี้ถ้าจะให้ดีนี่ต้องเอาก้านมันอะ
เอาก้านเหรอ
ค่ะ
อันนี้ป้าทำเองไหม
อันนี้เออแฟนขอใจไปทำ
อ๋อก็คือเราปลูกปลูกเอง
ค่ะปลูกเอง
ปลูกยาสูบเอง
ค่ะปลูกยาสูบเอง
เอามาหั่นตากเอง
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าจะให้ตัวสารมันเยอะๆให้เอาที่
ก้านค่ะเขาบอกว่าเอาที่ก้าน
ก้าน ก้าน เอาที่ก้านก็คือตากเหมือนปกติ
ค่ะ ค่ะตากเหมือนปกติแล้วก็มาแช่เอา
อ่าเอาเอาเอาแห้งถูกไหม
แช่ให้ค่ะ ค่ะ
เอาแห้งแล้วก็เอามาแช่แต่เวลาคนเราสูบยาสูบเนี่ยเราใช้ใบ
ค่ะ ค่ะ ใช้ใบค่ะ
ส่วนมากเราใช้ใบ
ใช้ใช้แบบนี้แหละที่เขาจะสูบอะ
อันนี้เขาจะสูบคือใช้ใบแต่ถ้าเอามาหมักสำหรับไล่แมลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เน้นที่ก้าน
ค่ะ
อ่ามีเทคนิค
ธรรมดานี่ถ้าจะให้ดีนะตามตามไร่ที่เราทำตามสวนที่เราทำผักอ่ะเขาให้ปลูกยาสูบไปด้วย
จ้ะ อ๋อ
ค่ะ
เทคนิคในนี้ถ้าเราปลูกยาสูบด้วย
ค่ะ
บางทีเราไม่ต้องทำไอ้พวกนี้ไล่
ค่ะ
มันจะมีกลิ่น
ค่ะ
กลิ่นยาสูบใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วที่ไร่ป้าปลูกไว้ไหมคะ
ปีนี้ยังไม่ได้ปลูกเลยแต่ทุกปีนี้มันจะมีอยู่ตามนั้นมันก็จะขึ้นเองก็ปล่อยให้มันขึ้นไปค่ะ
อืม อ๋อ เม็ดมันร่วงอยู่
ค่ะ เม็ดมันร่วงเนี่ยขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ก็ดีสิเนาะ ถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
เราก็คือให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เก็บใช้
ค่ะ
ได้ อืม
ที่จริงนะมันมีหลายอย่างเขาบอกว่าบางทีนี้เขาจะให้ให้ปลูกพวกดาวเรืองอะไรพวกนี้ตามตามหัวตามเออตามหัวไร่ตามริมริมนะเขาให้ปลูกดาวเรืองอ่ะ
อ่า หัวไร่ อ่า อ่า มีอะไร มีดาวเรือง แล้วมันช่วยอะไรคะ อย่างดาวเรือง
ก็มันมันเขาบอกว่าแมลงพวกแมลงบางอย่างเนี่ยมันแพ้ดาวเรืองอะไรพวกเนี้ย
อื ม ค่ะ
ค่ะ
อ่า ถ้าเพลี้ยก็จะแพ้ยาสูบ ถ้าแมลงบางอย่างก็จะแพ้ดาวเรือง
ค่ะ
มีอะไรอีก
ค่ะ
มีอะไรอีก เดี๋ยวหนูจะได้เอาไปปลูกในไร่หนูบ้าง <laughs> มีอะไรที่แบบว่า
แต่
ในในไร่ป้าสมัยคนโบราณเขา
เออ น้องน้องชายเขาบอกมานะบางทีเนี่ยเขาให้ปลูกดอกสร้อยไก่เขาเป็นเขาเป็นเกษตรอะนะ
เออ อ๋อ อ่า อ่าดอกสร้อยไก่
เขาบอกว่าเขาให้ปลูกดอกสร้อยไก่ตาม
เออ
หัวริมอะไรนั่นน่ะเขาให้ปลูก
เออ ค่ะ
สวยด้วย
สวยด้วย
ดอกหงอนไก่อะ
อ๋อ ดอกหงอนไก่
ค่ะ
ค่ะ ทั้งสวยด้วย ไล่แมลงด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ได้ประโยชน์หลายอย่าง
ค่ะ
โอเค อ่ะ ก็โอเค วันนี้เราได้นะคะ ความรู้เรื่องของการไล่แมลง โดยเฉพาะเพลี้ยอ่อนนะคะ
ค่ะ
จากยาสูบ แล้วเราก็ได้ความรู้เรื่องของการปลูกพืชตามหัวไร่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อที่จะว่าเราไม่ต้องแบบจัดการแมลงโดยให้ธรรมชาติเขาจัดการโดยในพื้นที่ของเขาเลยนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้ปลูกมียาสูบนะคะ
ค่ะ
ตามหัวไร่ แล้วก็ปลูกดาวเรือง
ค่ะ ค่ะ
ปลูกหงอนไก่
ค่ะ
ผสมผสานไปเนาะ
ค่ะ น้องชายบอกว่า
อ่ะ
บางทีเขาเราจะต้องปลูกไอ้พืชที่หนอนกินไว้ข้างๆเพื่อจะได้ให้หนอนมันไปกินพืชอันนั้นอ่ะ
อ๋อ ไปกินอันนึงอย่ามากินของที่เราจะปลูกขายปลูกกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ เทคนิค
แต่ไอ้ใจไอ้ใจบอกว่าที่ไร่มันจริงเหมือนกันนะมันว่ามันปลูกข้าวโพดนะมันกินจังเลยข้าวโพดนะมันปลูกมะเขือเนี่ยไม่หนอนไม่มีลงมะเขือมันเลยนะปีนี้มัน
อ่า ไม่ คือให้ไปกินข้าวโพด แล้วข้าวโพดเราจะกินได้กินไหม
สงสัยคงไม่ได้กินอ่ะ
<laughs> เราก็ไม่ได้กินข้าวโพด
เออเออ
เราตั้งเป้าไว้กินมะเขือโอเค
เออ
โอเคค่ะ มีเพิ่มเติมอะไรไหมคะ
ไม่มีแล้วมั้ง
เอาไม่มีละมั้ง โอเคค่ะ ขอบคุณป้าทองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เวิร์กช็อปของเรานะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไม่มีใครสอบถามอะไรเนาะ ค่ะ ก็ออยแล้วก็ป้าทองนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ